ใจดี พอจะมีเวลาให้พี่สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน ระดับนี้แล้ว อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษาภาษาใจ อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมาระยามาระยองแล้วขึ้นล่องระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถย่ากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดพักผัดผัดฝักพักขาวชามเขียวข้ามขวาข้ามเช้าชามขาวข้ามข้ามคำคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุ่มอุ่นต้มตุ๋งอุ่นหมูต้มตุนปลาเก๋าสู้ซาไปฉะเชิงเซามาเต่าชินช้าเต่าหายหมูนี่กินมันติดเหมือกกินเหงือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเหงือกกินฟันทหารแบกปูนบกปูนบกตึกก่อนไปบกตึกแบกปูนบกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเหมือกกินเผือกกินฟันทหารแบกปูนบกปูนช่างมันกินเหงือกติดฟันกินมันติดเผือก คนน่ารัก <laughs> กินเหมือก คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี พอจะมีเชลให้พี่สักนิดไหม อยากจะรบกวนช่วยเควสเป็นกำลังใจ ที่พี่ยังสวัสดี ใครวะ สวัสดีพี่พาร์ทด้วยนะครับผม สวัสดีน้องน็อตด้วยนะฮะ อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษาภาษาใจ อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม ไป กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางเขาเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องหลงระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถย่ากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีผมกลัวร้องผิดมากเลยพี่พานมาเนี่ยเช้าฟัดผัดพักกินฟัดพักผัดผักผักผักขาวชามเขียวข้างขวาข้ามเช้าชามขาวข้ามข้ามคำคำชามขาวไก่หมูหมุกกุ้งหุ่มอุ่นต้มตุ๋นตุ้มตุ้มหนุ่มหมุมปลาเก๋าจู้จ้าไปฉะเชิงเซาหายหมูนี้กินมันติดเผือกกินเหมือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันอาหารแบบปูนบกปูนบกติดก่อนไปบกแบบปูนบกปูนกินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันอาหารแบกปูนบกปูนช่างมันกินฟันติดฟันกินมันติดเผือก หัวชมพูเขาว่ามักจะใจดี พอจะมีเชลให้น้องสักนิดไหม <laughs> อยากจะรบกวนส่งมาเป็นกำลังใจ ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแต่เธอผู้เดียวที่เธอหัวใจเธอยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ หน้ามืด อ่ารบกวนทีมงานช่วยเรียกรถพยาบาลมาหน่อยฮะ แกนโมเดิร์นคอนโดตรงข้ามมองเทพ ห้องสามศูนย์สามนะฮะ กูจะอ้วกเลย หน้ามืดว่ะ จอดรอแล้วครับ โอ้ย โอ้ยสวัสดีสองร้อยกว่ายูทด้วยนะเอ้ยมันไม่กิ๊ก สวัสดีสองร้อยกว่ายูทด้วยนะครับใครไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามยังไม่หายเลยอ่ะโอ้ยหน้ามืดโอ้ย ใครมียาแก้หน้ามืดให้ผมเป็นไหมฮะ เออ โอ้ยหน้ามืดอ่ะพี่กิ๊ก หน้ามืดอ่ะพี่เอ โอ้ยหน้ามืดอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ อ๋อ หายแล้วก็ได้ พี่กิ๊กพิมพ์เช้าอ่ะเขาส่งมาแล้วนะ สวัสดีฝนฝนด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะฮะฝนฝน